ต่อไปคนเดือนมิถุนาค่ะเป็นไงบ้าง
นี่ได้ไพ่พระวิษณุกรรมนะคะใครที่ทำงานสถาปนิกรับเหมาก่อสร้างงานช่างงานใช้แรงพวกงานในโรงงานอุตสาหกรรมอ่ะ
อืม ค่ะ
จะอยู่ที่เกณฑ์ที่ดีมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีเกณฑ์ไปโดนเขาเรียกนะไป survey ไซต์งานหรือโดนส่งตัวไปดูงานต่างประเทศเลิศ
เออ
งานมั่นคงแต่ถ้าใครทำงานราชการอยู่ในเกณฑ์เนิบๆแต่มันไม่เครียดไงมันไม่โดนผู้ใหญ่กดดันแล้วใครที่ทำงานทั่วไปที่แก้วไม่ได้กล่าวมาอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี
ค่ะ
สมมุติว่า 100% แก้วให้ 75% ขึ้นถือว่าเลิศนะไม่
อาเยอะนะเยอะนะเออ
ได้เครียดเพราะว่าถ้าจะเครียดมันขึ้นอยู่ที่กรรมเก่าหรือดวงของเฉพาะคนเพราะเราดูดวงแบบกว้างเนาะ
อืม
แต่โดยรวมถือว่าดีแล้วปีนี้นะคะคนที่เกิดเดือนมิถุนายนเนี่ยมีโอกาสจะได้ย้ายบ้านหรือต่อเติมบ้านซื้อบ้านหรือจะรีไฟแนนซ์บ้านที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทำได้หมดราบรื่นไม่มีปัญหาบางคนซ่อมบ้านไปแล้วต้องซ่อมอีกแต่ของคุณรอบเดียวจบ
อา อืม อา
แต่แค่คุมไม่ให้งบบานปลายเพราะเรารู้สึกว่าเราจะแบบบรรเจิดพอได้ตอกเสาเข็มหรือได้ทุบรื้อปุ๊บเนี่ย
อา
มันจะแบบมีไอเดียเพิ่มพยายามตี scope งานการแก้บ้านให้จบในทีเดียวไม่อย่างนั้นมันก็จะยาวตามงบมันก็จะบานนะ
เออ อืม
และถ้ามองในเรื่องการทำงานนะคะอย่างที่บอกดวงเนี่ยมันจะมีโอกาสดีลงานกับคนใหม่ๆด้วยคนใหม่ๆจะเข้ามาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเลยแล้วดีลเนี่ย จะประสบความสำเร็จแต่ขอให้คุณหนักแน่นและฉะฉานยืนยันเข้าไปทุกอย่างจะดีขึ้นส่วนเรื่องการเงินมีเกณฑ์กู้หนี้ยืมสินในกรณีที่จะไปกู้ซื้อบ้านหรือจะไปแบบถ้าเขาจะมาใช้หนี้คือหรือเราให้เงินเขากู้เอาง่ายโอกาสโดนโกงน้อยนะชี้ถือว่ามิถุนาดีแล้วก็ถ้ามองในเรื่องความรักนะคะอันนี้พูดก่อนเลยถ้าใครที่กำลังมีแฟนกำลังดูใจระวังนะครึ่งปีหลังมีโอกาสแฟนจะขอเซอร์ไพรส์แต่งงาน
เออ อืม อืม ค่ะ อุ๊ย
แบบโรแมนติกเลยถือว่าดีหรือมีโอกาสที่จะเข้าไปคุยเรื่องความเขาเรียกวางแผนอนาคตร่วมกับผู้ใหญ่ของเราอันนี้ก็เปิดใจได้เลย
เออ อืม ค่ะ
ส่วนคนโสดมีโอกาสจะเจอคนถูกใจจากการแนะนำของญาติผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ที่เรานับถือหรือเพื่อนที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิสูงกว่าเรา นำพาของดีของเด่น
โอ
มาให้นะคะทั้งไทยและเทศเลยถ้าชอบแบบไหนก็บอก
้ ค่ะ
requirement เข้าไปเลยว่าชอบชอบแบบนี้แบบนี้นะให้เขาจัดให้นะคะดี
อา อา อย่างงี้เรื่องโชคลาภมีอะไรเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยไหมคะแม่เออ
ใช่ค่ะโชคลาภคือเลขที่บ้านนะคะเลขนำโชคคือ4นะคะ45กับ30 364ค่ะ45กับ364จะเป็นเลขนำโชคของคนที่เกิดเดือนมิถุนายนแล้วแนะนำอย่างนะเดือนมิถุนายนถ้าอยากจะเฮงอยากจะปังต้องทำบุญไหว้เจ้าที่บ่อยๆคำว่าไหว้เจ้าที่ไม่จำเป็นต้องโห
ค่ะ เออ
เลี้ยงเพลพระเลยไม่น้ำหนึ่งแก้วอย่างน้อยๆนะคะไหว้ทุกวันพระ
อา ค่ะ
จุดธูป5ดอกบอกกล่าวท่านไปแต่ถ้าจะมีใจถวายเพิ่มจะเป็นมาลัยหมากพลูขนมก็แล้วแต่ศรัทธา
อืม
คือขอเลยค่ะมูเตลูให้เต็มที่มิถุนายนนะเจ้าที่เจ้าทางให้คุณมากเลยค่ะ
ค่ะนะคะ จบไปแล้วครบแล้ว12เดือนให้แม่สรุปหน่อยว่าครึ่งปีหลังปี67เนี่ยมีเดือนไหนที่ปังสุดแล้วก็น่าติดตามบ้าง
จ้ะ ถ้าปังสุดในเรื่องความรักนะคะบอกเลยยกให้2เดือนแรกคือมกรากับกุมภาค่ะ2เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ความรักดี
เออ อ่า
ดี happy มากๆนะคะ
ค่ะ
แต่คนที่ในเรื่องการงานดี
อืม
ไม่เหนื่อยเลยที่จะแบบเฮงอ่ะจะมีอยู่2เดือนด้วยกันนั่นก็คือเดือนพฤษภากับเดือนกันยายนนะคะแล้วก็ออกเพิ่มอีกเดือนนึงที่มันเป็นแบบหมิ่นเหม่เพราะคะแนนมันไล่เลี่ยกับเดือนพฤศจิกาก็คือเดือนตุลาก็คือเดือนกันยาค่ะ3เดือนนี้การงานโอเค
อ่า อ่า อ่า
แต่ถ้า the best สุดเลยนี่ค่ะต้องพฤษภา
อ่า
จะดีสุดแล้วบอกอย่างหนึ่งนะ เหนื่อยเท่าไหร่ก็ทำไปเถอะเพราะมันคือเงินบริสุทธิ์เงินของเรา
เหนื่อยแต่ได้เงินเหนื่อยแต่รวยอ่า
ใช นะโอเค
โอเคค่ะ
ได้ค่ะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ